I just wanna see the light.
ก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ของชั้นม.3 นะครับคาบนี้เราก็เดินทางมาถึงหน่วยที่ 4 แล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการเมืองไทยสมัยประชาธิปไตยนะครับนักเรียนก็สามารถจะหยิบหนังสือเล่มสีเขียวประวัติศาสตร์ม.3 ขึ้นมาดูตามไปได้นะครับในหน่วยที่ 4 นะครับ สำหรับในหน่วยนี้ครับเราก็จะมาศึกษากันครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากคาบที่แล้วที่เราจบไปในสมัยร.6 แล้วก็เข้ามาร.7 นิดนึงใช่ไหมครับเหตุการณ์ตั้งแต่สมัยร.7 ร.8 ร.9 แล้วก็ร.10 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างสังคมไทยของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในคาบนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจกันในส่วนของพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะครับที่มันเกิดขึ้นในช่วงของสมัยรัชกาลที่ 7 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นในช่วงของการเมืองภายใต้การชี้นำของคณะราษฎรแสดงว่าจะเป็นช่วงที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่เมื่อก่อนนั้นเรามีกษัตริย์เป็นเจ้าของอำนาจทั้งหมดแล้วก็จะมาปรับเปลี่ยนนะครับมาสู่ยุคของระบอบประชาธิปไตยที่คณะราษฎรได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจนะครับจากกษัตริย์แล้วก็ทำให้นะครับกษัตริย์นั้นต้องมาอยู่อำนาจของพระอำนาจของรัฐธรรมนูญหลังจากนั้นต่อไปนะครับก็จะมาเรียนกันในคาบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ การเมืองการปกครองในยุคที่มันมีแต่การทำรัฐประหารกันครับก็จะมีสักพักหนึ่งก็จะมีการทำรัฐประหารโดยทหารกลุ่มนั้นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มั่วไปหมดมากมายเลยครับตั้งแต่เราทำการเปลี่ยนแปลงมาการปกครองมาตั้งแต่สมัย 2475 นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของการเมืองการปกครองในสมัยของ การเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยนะครับก็ตั้งแต่ในส่วนของเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับ 6 ตุลาต่างๆนะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจกันนะครับ ทีนี้ สำหรับในคาบนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันนะครับที่พัฒนาการทางการเมืองการปกครองภายใต้การชี้นำของคณะราษฎรนะครับ ถ้าเกิดเรายังจำได้อยู่ในคาบที่แล้วครูก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในสมัยของรัชกาลที่ 7 ใช่ไหมครับที่เกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับถ้าเกิดในอดีตตั้งแต่สมัยร.1 ยาวมาจนถึงสมัยร.6 หรือว่าร.7 ตอนต้นนี้เนี่ยครับอำนาจทุกอย่างจะอยู่ที่กษัตริย์ทั้งหมดใช่ไหมครับกษัตริย์นั้นจะถือว่าเป็นสมมติเทพจะเป็นเจ้าของอำนาจต่างๆเราเรียกการปกครองแบบนี้ว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ แต่พอเราเข้าสู่สมัยของช่วงของรัชกาลที่ 7 นะครับก็ได้มีคณะทหารกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนหัวนอกจากฝรั่งเศสนะครับก็ได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาเรียกตัวเองว่ากลุ่มคณะราษฎรนะครับแล้วก็ได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับนักเรียนครับทีนี้ไอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากกลุ่มนักเรียนนะครับที่เป็นทหารหัวนอกจากฝรั่งเศสกลุ่มนี้นะครับเรียนครับก็มีชื่อว่ากลุ่มคณะราษฎรนะครับกลุ่มคณะราษฎรครับถูกจัดตั้งขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นการประชุมรวมกลุ่มกันของกลุ่มนักเรียนทหารในยุคนั้นนะครับก็ได้มีการวางแผนประชุมในการจัดตั้งกลุ่มคณะราษฎรขึ้นมา โดยมีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ผู้นำหลักๆที่เราควรจะต้องรู้จักไปคือคนตรงกลางคนนี้ครับนักเรียนครับคนตรงกลางคนนี้เนี่ยนะครับเห็นภาพชัดเจนนะครับคนนี้แกมีชื่อว่าพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับคนนี้ก็จะเป็นแกนนำหลักของกลุ่มคณะราษฎรอีกคนนึงก็คือคนทางซ้ายคนนี้นะครับคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านะครับหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะครับหรือว่านายปรีดีพนมยงค์ที่เราคุ้นชื่อกันนะครับซึ่งท่านคนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่นับได้ว่าเป็นมันสมองของคณะราษฎรมีความเก่งกาจนะครับอย่างมากในเรื่องของสติปัญญานะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคนนี้นะครับน่าจะคุ้นชื่อกันนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับในการจัดตั้งคณะราษฎรขึ้นมานะครับคนนี้มีชื่อว่าจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นแกนนำสำคัญที่เราควรต้องรู้จักไปนะครับ คณะราษฎรนะครับหรือคณะราษฎรเนี่ยแหละนะครับได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 นะครับซึ่งขณะนั้นนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 7 เนี่ยพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ที่กรุงเทพนะครับโดยในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนะครับในหลวงร.7 ของเรานะครับก็ได้เดินทางไปประทับอยู่ที่หัวหินที่วังไกลกังวลนะครับ เนื่องจากพระองค์เองก็มีอาการประชวรนะครับเกี่ยวกับทางด้านสายตาอยู่ก่อนแล้วด้วยเหมือนกันนะครับณขณะนั้นเองครับเมื่อร.7 ไม่อยู่ที่เมืองหลวงแต่ไปประทับอยู่ที่วังไกลกังวลที่หัวหินนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์แสดงว่าที่กรุงเทพก็ไม่มีกษัตริย์อยู่นะครับกลุ่มคณะราษฎรก็ได้เริ่มทำการวางแผนในการปฏิวัติยึดอำนาจนะครับก็มีการซักซ้อมเอารถถังอะไรต่างๆเคลื่อนขบวนกันผ่านทั้งหมดครับในกรุงเทพแต่กลุ่มทหารณขณะนั้นก็ได้อ้างว่าทำการซ้อมรบเป็นการออกอุบายต่างๆจนกระทั่งรุ่งสางของวันที่ 24 มิถุนายน 2475 คณะราษฎรก็ได้ทำการประกาศนะครับยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยภายใต้กษัตริย์เป็นประมุขนะครับ หลังจากนั้นนะครับในหลวงร.7 ก็ได้เดินทางกลับมายังกรุงเทพแล้วก็ได้ถูกเชิงแกมบังคับนะครับคณะราษฎรก็ได้แกมบังคับแหละให้ในหลวงร.7 นะครับพระองค์ทรงลงนามนะครับในรัฐธรรมนูญนะครับฉบับแรกของไทยซึ่งณขณะนั้นนะครับก็ยังเป็นพระราชบัญญัติอยู่นะครับจะเป็นพรบการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวอยู่นะครับซึ่งก็ได้ลงนามไปนะครับเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2475 นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดถามว่าทำไมคณะราษฎรถึงทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับประเด็นแรกนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มคนส่วนใหญ่นะครับในสมัยของยุคร.7 นั้นเป็นกลุ่มนักเรียนหัวนอกที่เดินทางกลับมาจากประเทศฝรั่งเศสหรือว่าตะวันตกอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลในส่วนของความคิดแบบประชาธิปไตยมาจากตะวันตกนะครับเมื่อเห็นว่าที่ต่างประเทศเขาเป็นแบบนี้ก็อยากที่จะปรับปรุงให้ไทยเรานั้นเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ครับประเทศต่างๆในโลกไม่เป็นญี่ปุ่นเองตุรกีจีนเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุคนั้นเหมือนกันนะครับไทยเราก็เลยมีคนอยากที่คิดที่อยากเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็นี้ก็เป็นภาพมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ทีนี้นะครับนอกจากนี้ครับไทยเรายังประสบปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยที่มันเสื่อมโทรมมาตั้งแต่สมัยร.6 ยาวมาถึงร.7 แล้วนะครับในหลวงร.7 พยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานนะครับเช่นมีการนะครับปรับลดการจ้างนะครับพวกข้าราชการที่ไม่จำเป็นออกมีการปรับลดเงินเดือนตัวเองลงด้วยแต่ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็แก้ไม่หายนะครับปรากฏว่าปัญหาก็ยังคาราคาซังอยู่คนก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมร.7 จึงแก้ปัญหานี้ไม่ได้ก็เลยเกิดการตั้งแง่ว่านะครับกษัตริย์ยังไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาได้อย่างรอบคอบนะครับก็เลยเกิดการตั้งแง่แล้วก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นในยุคนั้นนะครับ สรุปนะครับ คณะราษฎรก็เลยได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจซะเลยนะครับก็จะมาทำการแก้ปัญหาต่างๆนะครับที่มันคาราคาซังอยู่ตั้งแต่สมัยร.6 ยาวมาจนถึงร.7 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากหนังสือนะครับที่เอามาให้ดูท่านรื้อเราสร้างท่านลบเราไม่ลืมนะครับก็จะเป็นกลุ่มของคณะราษฎรนะครับที่เขานะครับถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็ออกหนังสือต่างๆในยุคนั้นนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่คณะราษฎรนะครับได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จแล้วก็ได้ทำการประกาศหลัก6ประการของคณะราษฎรก็คือจะเป็นแนวทางในการปกครองประเทศหลังจากทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วนะครับมี6ประการนะครับ อันแรกจะเป็นในเรื่องของหลักเอกราชนะครับก็คือจะเป็นการรักษาเอกลักษณ์ของประเทศในทุกๆด้านนะครับรวมถึงหลักความปลอดภัยพยายามลดอาชญากรรมการทำร้ายกันในประเทศให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีหลักเศรษฐกิจนะครับไม่ให้คนอดอยากทุกคนในประเทศต้องมีงานทำหลักเสมอภาคทุกคนในประเทศต้องมีความเสมอภาคกันแล้วก็หลักเสรีภาพทุกคนในประเทศต้องมีเสรีภาพนะครับโดยที่จะต้องไม่ขัดกับ4ข้อแรกด้านบนนะครับแล้วก็สุดท้ายหลักการศึกษาทุกคนในประเทศจะต้องได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่นะครับอันนี้จะเป็นหลักหรือว่าแนวคิดหลังจากที่คณะราษฎรทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุคแรกนะครับ หลังจากนั้นครับอย่างที่เล่าไปว่าร.7 ก็ได้ทำการลงนามนะครับในรัฐธรรมนูญ2ฉบับฉบับแรกนะครับเขาเรียกว่ายังเป็นพรบอยู่นะครับถ้าเกิดยังจำได้เราทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่24มิถุนายน2475ใช่ไหมครับหลังจากนั้นอีก3วันนะครับในวันที่27มิถุนายน2475นะครับคณะราษฎรก็ได้นะครับให้ในหลวงร.7 เนี่ยได้ลงนามในพรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มีการนะครับ ไปเขียนร่าง รัฐธรรมนูญมาใหม่ให้มันมีความเหมาะสมนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในวันที่ 10 ธันวาคม 2475 10 ธันวาคมก็คือวันรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ 10 ธันวาคมเนี่ยครับก็คือจะเป็นวันที่คณะราษฎรได้เสนอรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพ.ศ. 2475 นะครับซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรให้ร.7 ทำการลงนามนะครับทีนี้นะครับสรุปแล้วนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยทำการเปลี่ยนแปลงนะครับในสมัยของคณะราษฎรเกิดการเปลี่ยนแปลงจากระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชเปลี่ยนแปลงนะครับมาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับโดยมีคณะราษฎรนะครับเป็นแกนนำนะครับ หลังจากนั้นมานะครับคณะราษฎรก็ได้ทำการนะครับจัดตั้งนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเปิดประชุมสภาครั้งแรกนะครับซึ่งก็ได้ทำการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยตามในภาพเลยคือคนนี้เนี่ยครับคนนี้นะครับเป็นนายกคนแรกของไทยท่านมีชื่อว่าพระยามโนปกรณ์นิติธาดาพยายามคุ้นชื่อเอาไว้นะครับพระยามโนปกรณ์นิติธาดาหรือว่าชื่อเดิมก็คือคุณก้อน ปุตะสิงห์นะครับ เขาบอกว่าหลังจากคณะราษฎรเริ่มเปิดประชุมสภาได้สักพักหนึ่งสภาก็เริ่มมีปัญหากันนะครับมีการถกเถียงกันในเรื่องของเขาโครงการเศรษฐกิจนะครับซึ่งมันจะเป็นแผนในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในยุคนั้นปรากฏว่ามันมีเขาโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะครับที่ได้เสนอมาแต่ปรากฏว่าสมาชิกของสภาเนี่ยก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ในเรื่องของเล่มนี้ครับเรามีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับเนื่องจากว่าหลายๆประเด็นหลายๆมาตราของในเขาโครงเศรษฐกิจอันนี้เนี่ยมันมีความสุดโต่งและคอมมิวนิสต์จนเกินไปทำให้เกิดความไม่พอใจกันแล้วก็เกิดการทะเลาะกันส่งผลให้มีการปิดสภาผู้แทนราษฎรในเวลาถัดมาด้วยนะครับรวมถึงมีการงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราด้วยแล้วก็เกิดความวุ่นวายอย่างมากในยุคแรกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งปฏิวัติเสร็จใหม่ๆต่างคนก็ต่างบ้าอำนาจอยู่นะครับในยุคนั้นทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างมากนะครับ วุ่นวายอยู่สักพักหนึ่งครับพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับที่เป็นพี่ใหญ่ในการยึดอำนาจมานะครับก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยทำการยึดอำนาจนะครับจาก คณะราษฎรในยุคเบื้องต้นในยุคแรกนั้นแล้วก็ทำการสถาปนาตนเองขึ้นเป็นนายกแทนนะครับก็แต่ว่าหลังจากที่พระยาพหลขึ้นมาเป็นนายกได้ไม่นานก็มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะล้มล้างอำนาจของท่านด้วยนะครับซึ่งก็คือจะมีชื่อว่าเป็นกบฏบวรเดชซึ่งนำโดยพระองค์เจ้าบวรเดชแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่คณะราษฎรก็ได้ทำการปกครองประเทศอยู่ในช่วงนั้นนะครับ ในช่วงแรกก็มีพระยามโนปกรณ์เป็นนายกสักพักหนึ่งสภาเกิดความวุ่นวายพระยาพหลก็ขึ้นมานะครับทำการ รัฐประหารแล้วก็ยึดอำนาจกลับคืนมาแล้วก็มาเป็นนายกคนที่2แทนนะครับหลังจากนั้นนะครับในหลวงร.7นะครับแล้วก็พระราชินีก็ได้เดินทางออกนอกประเทศไปนะครับซึ่งณขณะนั้นเองเนี่ยครับในหลวงร.7ก็เป็นประมุขของประเทศอยู่พระองค์เนี่ยครับได้มีอาการนะครับป่วยในเรื่องของรักษาพระเนตรหรือว่าดวงตาอยู่นะครับซึ่งพระองค์ก็ได้ทำการเดินทางไปรักษาดวงตาและพระเนตรเนี่ยที่ประเทศอังกฤษนะครับ ขณะอยู่ที่อังกฤษนะครับร.7เนี่ยก็ได้ทำการได้เขียนนะครับ ข้อบันทึกต่างๆทำบันทึกต่างๆมาถึงรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยครับทำการพิจารณาแก้ไขปัญหาในหลายเรื่องมากๆนะครับเช่นนะครับอยากให้คนไทยเนี่ยมีเสรีภาพในการพูดการเขียนการโฆษณาการประชุมเนี่ยมากยิ่งขึ้นแต่ปรากฏว่าร.7ก็เขียนอะไรต่างๆมาข้อเสนอมาเยอะแยะมากมายแต่รัฐบาลของพลเอกพระยาพหลณขณะนั้นก็เพิกเฉยไม่สนใจนะครับสิ่งที่ร.7ทรงเสนอมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับในหลวงร.7แกก็เลยอาจจะคิดว่า สิ่งที่แกพยายามจะเสนอมาหรือว่าอาจจะบอกมาเนี่ยในเมื่อรัฐบาลขณะนั้นเนี่ยไม่เห็นคุณค่าแล้วก็เพิกเฉยต่อพระองค์เนี่ยร.7ก็เลยทำการสละราชสมบัตินะครับแล้วก็นะครับได้ทำการเขียนจดหมายสละราชสมบัติณเวลานั้นหลังจากนั้นครับก็ได้ทำการทูลเชิญนะครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลหรือว่าในหลวงร.8ของเราขึ้นมาดำรงนะครับตำแหน่งเป็นประมุขของประเทศ ในรัชกาลต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับในช่วงที่ในหลวงร.8นะครับเป็นขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วนะในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นนะครับจะมีจอมพลป.พิบูลสงครามของเราเป็นนายกอยู่นะครับซึ่งจอมพลป.เนี่ยก็ได้มีนโยบายในเรื่องของการสร้างชาตินะครับชาตินิยมเป็นหลักการคลั่งชาติใช้ของไทยกินของไทยเป็นหลักนะครับรวมถึงจอมพลป.แกก็ได้ทำการประกาศสงครามกับฝรั่งเศสเพื่อจะทำการยึดดินแดนต่างๆที่ฝรั่งเศสเคยยึดเอาจากเราไปนะครับในสมัยร.5 ร.6ไปเนี่ยอยากจะเอากลับคืนมานะครับแกก็เป็นการคลั่งชาติมากในยุคนั้นนะครับ มีการปฏิรูปประเทศไทยให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงจอมพลป.ยังประกาศนำสยามของเราเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่2ร่วมกับฝ่ายญี่ปุ่นด้วยซึ่งเป็นฝ่ายอักษะแต่ก็มีฝ่ายนะครับหลายๆฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยว่าทำไมไทยเราถึงต้องไปร่วมรบสงครามโลกครั้งที่2กับฝั่งญี่ปุ่นนะครับก็คือคนไทยบางส่วนอยากจะให้เราเนี่ยอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับอเมริกานะครับแต่จอมพลป.แกก็ไม่สนใจในช่วงนั้นแกก็ยังยืนยันที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในฝั่งเดียวกับญี่ปุ่นนะครับปรากฏว่านะครับคนไทยบางส่วนไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของจอมพลป.ที่เรานั้นไปอยู่ฝั่งเดียวกับญี่ปุ่นในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็เลยเกิดเป็นขบวนการเสรีไทยขึ้นมาครับกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มของคนไทยที่มีแนวคิดไม่ตรงกับรัฐบาลก็คืออยากจะให้ไทยเราเนี่ยไปร่วมรบอยู่ฝั่งสัมพันธมิตรนะครับไปร่วมรบอยู่ฝั่งเดียวกับอเมริกานะครับในสงครามโลกครั้งที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของกระบวนการเสรีไทยนะครับซึ่งจะนำโดยนายปรีดีพนมยงค์หรือว่าหลวงปลวงพิษมนูญธรรมณในยุคนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับจอมพลป.ก็ค่อยๆหมดบทบาทหน้าที่ลงไปแล้วก็ ถึงแก่อาสัญกรรมที่ญี่ปุ่นนะครับแกก็เสียชีวิตที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2507 นะครับ หลังจากนั้นนะครับนายปรีดีพนมยงค์นะครับก็ได้กลับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปนะครับในสมัยของนายปรีดีพนมยงค์นะครับได้เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันขึ้นมาครับก็คือในหลวงรัชกาลที่ 8 สวรรคตปริศนานะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าในหลวงร.8 ของเราเนี่ยนะครับน่าเสียดายนะครับที่พระองค์นั้นสวรรคตเร็วนะครับเนื่องจากว่าพระองค์นั้นเกิดคดีนะครับในเรื่องของการสวรรคตปริศนาขึ้นมานะครับเหตุการณ์สวรรคตปริศนานะครับเกิดขึ้นที่พระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวังแห่งนี้จากภาพเลยนะครับ เหตุการณ์นะครับมันเกิดขึ้นนะครับ เขาปรากฏว่าในหลวงร.8 สิ้นพระชนม์ด้วยการต้องพระแสงปืนในห้องพระบรรทมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภาพนะครับในห้องพระบรรทมนะครับ นี่ก็คือครัวภาพมาให้ดูว่าในหลวงร.8 เนี่ยได้นะครับถูกลอบปลงพระชนม์นะครับในห้องแห่งนี้นะครับ หลักฐานต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพการจำลองนะครับจำลองเหตุการณ์นะครับที่เขาเข้าไปพบนะครับร่างของในหลวงร.8 นะครับที่อยู่บนเตียงนะครับเป็นการจำลองนะครับจะเห็นว่าจะมีปืนนะครับตั้งอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับที่เป็นปืนตั้งอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็พระองค์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ พระองค์นะครับคาดว่าถูกลอบสังหารหรือว่าอะไรก็ตามนะครับพระองค์เนี่ยเสียชีวิตด้วยพระแสงปืนนะครับ US Army ซึ่งเป็นทูตมรณะปริศนาซึ่งยังไขไม่ได้นะครับว่าเหตุการณ์ณในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพระองค์นั้นเสียชีวิตยังไงอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้เพราะว่าคดีเนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่นะครับยังไม่สามารถจะสรุปได้นะครับว่าแท้จริงแล้วในหลวงรัชกาลที่8ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ นี่ก็ยังเป็นภาพนะครับในการทำพระราชพิธีนะครับในการสวรรคตของในหลวงร.8นะครับก็เป็นพระโกศนะครับของในหลวงรัชกาลที่8นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่นะครับ การเปลี่ยนผ่านนะครับผลัดเปลี่ยนแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งจากในหลวงร.8มาเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับต่อมาเลยนะครับซึ่งจากการที่ในหลวงร.8นั้นสวรรคตปริศนานะครับซึ่งณในช่วงนั้นก็ตรงกับในสมัยของนายปรีดีพนมยงค์กำลังเป็นนายกอยู่นะครับก็เกิดการนะครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับเขาเรียกว่าเหตุการณ์ตะโกนในโรงหนังนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่มันมีคนคนหนึ่งครับเดินเข้าไปโรงหนังแล้วก็ไปตะโกนในโรงหนังครับว่าปรีดีฆ่าในหลวงนะครับแล้วก็ทำให้คนในยุคนั้นเนี่ยก็เชื่อกันไปต่างๆนานาว่าปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นนายกณขณะนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการลอบปลงพระชนม์ในหลวงร.8นะครับแต่ว่า และก็หลังจากนั้นมานะครับนายปรีดีพนมยงค์ก็เลยต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปนะครับ ก็ต้องหนีออกจากประเทศไปนะครับเพราะว่าโดนใส่ความว่าตัวเองนั้นนะครับเป็นผู้ฆ่าในหลวงร.8 แต่เราก็ยังสรุปความไม่ได้นะครับเพราะว่าคดีนี้เนี่ยมันยังเป็นปริศนาอยู่นะครับนักเรียนครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ นายปรีดีพนมยงค์เนี่ยถูกใส่ความนะครับที่เหตุการณ์ตะโกนในโรงหนังอะไรก็ตามเนี่ยว่าท่านเนี่ยฆ่าในหลวงร.8อย่างนี้ครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบ้างนะครับก็ต้องทำให้ปรีดีเนี่ยต้องหนีออกจากประเทศไทยไปแล้วก็เกิดเป็นรัฐบาลใหม่ขึ้นมาก็คือพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับก็ขึ้นมารับช่วงต่อนะครับแต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะในรัฐบาลของคุณถวัลย์เนี่ย ก็ยังแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะครับรวมถึงไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าไอเหตุการณ์สวรรคตของร.8ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็เลยไม่ได้รับการไว้วางใจจากประชาชนมากยิ่งนักนะครับสักพักหนึ่งบ้านเมืองก็วุ่นวายตามมาแล้วก็เกิดการ รัฐประหารตามมาเรื่อยๆนะครับก็คือจะเป็นการโดนยึดอำนาจเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสมัยของพลโทผินต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์นะครับที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาเนี่ยบ้านเมืองของเราเนี่ยมันก็ยังไม่เคยสงบเลยนะครับก็จะมีเหตุการณ์โน้นเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานะครับยิ่งพอเข้าสู่ในช่วงที่ร.8สวรรคตนะครับก็วุ่นวายเข้าไปอีกเพราะว่าเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับว่าใครเป็นเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับยังหาคำตอบไม่ได้คดีนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับหลังจากนะครับในคาบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหตุการณ์การเรียกร้องนะครับในเรื่องของกระแสประชาธิปไตยต่างๆ6 ตุลา 14 ตุลาพฤษภาธมิฬต่างๆเดี๋ยวในคาบหน้าเราก็จะมาคุยกันนะครับคาบนี้หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ในใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือจะมี ข้อสอบนะครับแบบฝึกหัดหลังเรียนให้เราทำนะครับ5ข้อเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้ทาง Google นะครับ Google Form นะครับในกลุ่มแชทของเราคาบนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ